โอเคครับ เดี๋ยวเรามารีวิว Song Jinwoo ร่าง Evo ขั้นที่ สอง กันเลยนะครับผมเนาะซึ่งล่าสุดนี้ Song Jinwoo นะครับโดน nerf damage ability หายไป ร้อย ล้านเลยนะครับผมเนาะก็ซึ่ง damage ตอนนี้ก็ยังถือว่าก็ยังแรงอยู่นะสำหรับส่วนตัวผมนะครับ stat ของ Song Jinwoo ที่ผมจะมารีวิวนะฮะก็คือเป็น O บวกทั้งหมดนะครับส่วน trait นะครับจะเป็นเอ่อโซเวเลตส่วนอุปกรณ์ไว item เนี่ยผมจะใส่ประมาณนี้เลย ส่วน soul เนี่ยควรจะเป็น soul ที่มันเป็นแบบเอ่อ Pearl of Agony นะครับคือผมมีแค่อันเดียวอ่ะผมเอามาใส่ให้เอ่อโอเมก้าเชนรอนแทนนะครับผมเนาะผมก็เลยใส่เอ่อ Soul of Chain ไปแทนนะฮะค่าแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับถือว่าดีเลยนะฮะ speed สี่จุดสามครับถือว่าเร็วเลยนะครับระยะ สิบเก้าจุดเก้า ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเอ่อกว้างนะครับ attack cooldown ค่อนข้างโอเคนะฮะแล้วก็ Zen cooldown เนี่ย สิบจุดสี่ น้อยมากมากก็สมควรที่อัพเป็น hyper เป็นอย่างยิ่งนะฮะส่วน critical damage ครับค่อนข้างแรงเลยนะครับ critical chance สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับเอ่ออัตราการหลบหลีกครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะนะฮะส่วน skill resistance นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างโอเคนะครับผมเนาะซึ่งร่างปกติเนี่ยก็เป็นชุดดำแบบนี้ ถ้าเป็นร่างเอ่อ shiny เนี่ยจะเป็นชุดสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับซึ่งผมไม่รู้นะว่าตอนเนี้ย Song Jinwoo อ่ะไอ้ร่าง shiny อาจจะมี cosmetic หรือเปล่าเพราะหน้าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มี cosmetic นะครับก็คือร่างเนี้ยไม่มีนะครับ cosmetic passive ก็คือถ้าเกิดว่ามันเรียกตัวร่างเงาออกมาเนี่ยมันจะ buff ร่างเงาเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเนาะใน map นะครับผมเนาะทุกตัวที่อยู่ใน map เลยนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เอ่อ Song Jinwoo ฆ่าได้นะครับผมเนาะก็จะสร้างร่างเงาหรือว่า summon ร่างเงาขึ้นมานะครับโดยที่การ summon ของเขาโดยที่การ summon ร่างเงาของเขาขึ้นมาเนี่ยเขาจะบวก damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ damage Song Jinwoo ให้กับร่างเงานะฮะส่วน passive ที่สามครับผมเขาบอกว่าเวลาตัวร่างเงาเนี่ยถูกฆ่านะครับเนาะต่อตัวหนึ่งเนี่ยจะเพิ่ม damage ให้ Song Jinwoo สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเนาะ cap ได้สูงสุด หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์นะครับผมเนาะและจะถูก reset เมื่อ Song Jinwoo ตายนะครับผมเนาะก็ต้องมาเก็บเอ่อเก็บ stat ใหม่นะครับประมาณนี้เนาะส่วน passive ที่สี่นะครับผมเนาะหลังจากตัวร่างเงาเนี่ยตายแบบครบ หนึ่งร้อย ตัวนะครับก็คือสร้างความเสียหายในวงของ Song Jinwoo ครับคูณ ยี่สิบ เท่าประมาณนี้นะครับเนาะเป็นระยะเวลาสั้นๆ สั้นแค่ไหนไม่รู้นะครับเพราะเขาไม่ได้ระบุไว้ว่าสั้นแค่ไหนกี่วิหรือเท่าไหร่นะครับวิธีการได้ Song Jinwoo เนี่ยก็คือได้จากการสุ่มตู้กาชานะครับ Song Jinwoo เนี่ยการ evo ขั้นแรกนะครับจะใช้ system shard ทั้งหมด ห้าสิบ อัน ส่วน evo ขั้นสุดท้ายขั้นที่ สอง มันจะต้องใช้อย่างแรกนะครับ เราต้องไปที่ crafting นะครับแล้วต้อง craft soul of the system ซึ่ง soul of the system เนี่ย craft ยังไงจะต้องใช้ในส่วนของ unactive system ตรงนี้นะครับซึ่ง unactive system ตรงเนี้ยหาจากไหนใช้ สาม อันใช่ไหมครับก็หาได้จากการ craft เหมือนกันครับมันจะใช้จิ๊กซอว์ตรงเนี้ยทั้งหมด หกสิบ อัน หกสิบ อันก็จะ craft ไอ้ตัวเนี้ยได้ทั้งหมด สาม อันพอดีนะครับ แล้วก็มา craft Soul of the System นะฮะ ส่วนไอ้จิ๊กซอว์เนี่ยสามารถหาได้จากลงเอ่อ S Rank Dungeon หรือว่า Story Stage ธรรมดาเลยนะครับ ก็ เอ เอฟ เค ไปเลยครับ Chapter สิบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ส่วนดาบเนี้ยคิดว่าเป็นของ Evo ของ e g l i t นะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้นะ ส่วน Ranger Stage ครับ S Rank Dungeon ก็ได้เหมือนกันครับ ซึ่งอ่าได้เยอะกว่าด้วยนิดหน่อยนะฮะ ส่วน System Core นะครับที่ต้องใช้อีกอันนึงครับ ทุกคนจะต้องไปที่ Raid Stage ครับ แล้วก็เลือกไปที่ The Gate City นะครับทุกคนก็เล่นด่านสี่ไปเลยครับ จะมีโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเนาะ ก็คือใช้ สอง อันเนี้ยในการ evo เป็นขั้น สอง ของ Song Jinwoo นะฮะ ผมใช้เครื่องประมาณนี้ครับ ลด cooldown ability และเพิ่ม damage สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ คือว่าถ้าใครที่จะ เอ เอฟ เค นะครับ เอาตัวมาหมด ห้า ตัวก็พอนะครับ ก็คือเอากีฟีดโอเมก้าเชนลอน แล้วก็เอาสเกตันไนท์นะครับ แล้วก็เอาเอ่อ Song Jinwoo มานะครับ แล้วก็เอาลิงแดงมานะครับประมาณนี้ ทุกคนก็ตั้งอัปเกรดที่ Song Jinwoo แค่ตัวเดียวนะครับ เท่านี้นะครับทุกคนก็จะจบภายใน หนึ่ง นาที สิบ วิหรือว่าประมาณ ห้าสิบเก้า วินาทีได้นะครับ ก็วิธีการ เอ เอฟ เค ก็จะประมาณนั้นคร่าวๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มาสอนเอ่อการจัดทีมหรือว่าการแบบเอ่อ เอ เอฟ เค ไม่แต่อย่างใด ตอนนี้ครับ damage ซองจิอูขึ้นที่ เจ็ดสิบ ล้านเรียบร้อยครับ cooldown หนึ่งจุดสี่ วินาทีครับเอ่อ cooldown ability เนาะก็แรกๆมาก็นี่ครับ damage หกล้านสามตัวแรกๆที่ยังไม่ได้อัปเกรด ซึ่งค่าอัพเห็นไหมครับไม่ได้แพงมากนะ ค่าไม่ได้แพงมาก ถือว่าถูกกว่าโกฮังและถูกกว่ายูตะก็แล้วกันอะไรประมาณนี้เนาะตอนนี้ครับต้องใช้เงินหนึ่งหมื่นสี่เพื่ออัพเอ่อในส่วนของซองจิอูนะฮะ ปั๊บโอเค damage ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าเก้า ล้านนะครับผมเนาะก็ damage สูงสุดตอนนี้นะ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีสตรง stack อะไรเนี่ย damage จะประมาณ ห้าสิบเจ็ด ล้าน ห้าสิบแปด ล้านประมาณนี้นะครับเอ่อซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่มันโดน nerf อะประมาณร้อยกว่าล้านได้เลยนะครับแต่โอ้ย damage อะไรวะเพิ่มกันขนาดนั้นวะแต่ว่าครับโบลอสเนี่ยมันต้องตีไอตัวของร่างเงาเนี่ยตาย damage ถึงจะเพิ่มนะครับผมเนาะ stat ของซองจิอูเนี่ยจะถูก reset เมื่อตาย ถ้าเกิดว่าซองจิอูตายเนี่ยจะถูก reset ทั้งหมด stat ทั้งหมดก็จะกลับไปนับหนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะ